สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับหนังหน้าโรงและ LINE WEBTOON วันนี้เราจะมาดูเว็บตูน
เว็บ
3 เรื่องที่ MINNIE อ่าน MINNIE ไหน MINNIE (G)I-dle เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่า
G Idol
MINNIE อ่านเรื่องไหนบ้าง แต่เราจะเลือกหนึ่งเรื่องเพื่อมาพูดถึง มารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไร
เรื่องแรก เห็นไหม
รู้ไหม LINE WEBTOON 3เรื่องสุดปังที่ MINNIE เลือกคืออะไร
โอ้เข้าไปในตา
สวย
ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของนางวันทอง
เลิศ
สวยมากอันเนี้ย
ฉันควรจะใช้ชีวิตตามเนื้อเรื่องเดิม
ชุดไทยอ่ะ
หรือเปลี่ยนมันซะ
ชอบความ
เรื่องราวในโรงเรียนชายล้วนของสามหนุ่มรูมเมทที่ความจริงแล้ว
เปลี่ยน
หนึ่งในนั้นคือผู้หญิง
โอ้ สามหนุ่ม
สามีเป็นชู้กับเพื่อนสนิท แถมยังร่วมกันฆ่านางเอก
อันนี้เรารีวิวไปแล้ว
แต่ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะเธอได้ย้อนอดีตไปแก้แค้น
สวยมาก ลูกสาวสวยมาก
ด้วยวิธีที่คุณจะคาดไม่ถึงแน่นอน
เลิก
แหวนนี่ไงแหวนในเว็บตูนเลยปะ
ปังมาก
ใช่เหมือนเลย
ตรงสีน้ำเงินเนี่ย
โอ้
พบเว็บตูน original ทั้งหมดนี้ที่ LINE WEBTOON
โอ้เลิศ
เลิ ก
จะบอกว่าช่วงนี้ LINE WEBTOON ปังมาก
เฮ้ย
ปล่อยชิ้นงานออกมาได้แบบโอ้โห
เยอะมากแล้วคือเป็นชิ้นงานปังๆหมดเลย
ใช่นะคะใน YouTube ของ LINE WEBTOON เนาะ
ใช่
LINE WEBTOON TH นะก็เข้าไปดูกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องทำให้เราอยากอ่านยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่
MINNIE คือหลุดออกมาจากเว็บตูน
ใช่
เออ
หน้าตาคือตัวการ์ตูนเลย
นั่นนะคือ LINE WEBTOON อะ
หน้าตาคือตัวการ์ตูนเลยคือหลุดออกมาเลยทั้ง3เรื่องคือไปอยู่เรื่องไหนก็คือได้หมดเลยแต่ที่ฉันชอบมากๆเลยฉันชอบความแบบ MINNIE ออกมา present แล้วแบบมันดูเข้ากันอะแค่สะบัดนิดเดียวอะ เข้าใจปะแค่สะบัดนิดเดียวอะ
ใช่ ก็มาลองดูกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
อ่ะและหนึ่งเรื่อง
ฉันเลือกได้แล้วฉันเลือกได้เลยวันทองไร้ใจ
วันทองไร้ใจ
แค่เห็นชุดก็โดดเด่นแล้ว
นี่ก็เลือกวันทองไร้ใจแหละ
อ่า
ด้วยความที่เราก็รู้จักวรรณคดีเรื่องเนี้ย
เออ
มาเป็นอย่างดีเพราะมันก็อยู่ใน
ขุนช้างขุนแผน
หลักสูตรการเรียนของเราอะนะ
ใช่เรื่องของนาที
ใช่
ที่ผ่านมามันก็มีหลายๆเวอร์ชั่นที่ทำ
อ่
ใช
ออกมา
า
่
ไม่ว่าจะเป็นละครต่างๆ
อืม
ต่อ
รีเมคต่างๆอะไรเงี้ยแต่เราอยากดูเวอร์ชัน LINE WEBTOON อะ
ใช
อ่
่
อยากอ่านเวอร์ชัน
า
LINE WEBTOON ว่ามันเป็นยังไงก็เลยขอเลือกเรื่องนี้
อีกอย่างหนึ่งอะ วันทองอะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าวันทองอะก็ต้องสองใจ
สองใจใครดี
แล้ววันทองไร้ใจคือจะเป็นยังไง
ถูกต้อง
เออ
อยากจะรู้ว่าฉันอยากจะเห็นอยากจะพบเห็นตัวเป็นๆเฮ้ยวันทองไร้ใจเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวไปขอดูแบบจังหวะสะบัด นิดนึงได้ไหม
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง้ได้ได้ได้
ได
ฉันจะให้เธอจำบทพูดแล้วให้เธอพูดให้เหมือน
ได้
MINNIE
ได้
ชอบความวงกลมมากเลยอะ
ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของนางวันทอง ฉันควรจะใช้ชีวิตตามเนื้อเรื่องเดิม หรือเปลี่ยนมันซะ
เนี่ยชอบอ่ะ โอ๊ะ แล้วมาเป็นตัวแบบ
เว็บตูน
ในเว็บตูนอ่ะ
วันทองไร้ใจ
ฉันควรจะใช้ชีวิตตามเนื้อเรื่องเดิม หรือเปลี่ยนมันซะ
เล
หรือิเปลี่ยนมันซะ
ศ
ไม่ได้มีแค่วิดีโอเดียวนะ มีหลายๆวิดีโอมากที่ปล่อยออกมาล่าสุดมีเป็นเพลงเลย
What?
มันมี MV
มี MV ด้วยเหรอ
ใช่
คือต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะคะว่าเรื่องวันทองไร้ใจเนี่ยถ้าทุกคนอ่านไปจนถึงตอนที่40เนี่ยทุกคนจะได้อ่านไปพร้อมกับมีเพลงประกอบ
เลิศเก
ใน LINE
๋
ใช
WEBTOon
่
นี่ไง
อุ้ยน้องมูมูมาบ้าปะ
อืม
Yeah. ฉันฤดูที่สายลมแสนเยือกเย็นพัดมา
มา
หยุดเวลาให้นิ่งสนิทเรื่อยมา ฉันคงเหงาที่สายลมเย็นพัดมาทุกครา
ชอบอ่ะชอบเนื้อ
กลายเป็นความมืดมิดกลืนกินเรื่อยมา จนฉันพังทลายเสียทีกับฤดูกาลที่ยังไม่ผ่านพ้นไปจนทำให้มาลายเดิมเธอเป็นที่ไม่อาจจะเยียวยารักษาให้จางหายได้
ผ่านพ้นไป โอ้
วอนเธอจงรุกชนจงทำลายจงเผาล้างทุกหยาดน้ำตาให้ฉันได้ฟื้นขึ้นมาให้ฉันได้ฟื้นอีกคราดังว่าสันฤดูหวนคืนสายลมแผ่วพัด
ทำไร โอ้
พัดมาปกคลุมใจ
มาปกคลุมใจ ดังหิมะทมใสไร้ซึ่งที่พักพิงเมื่ออารมณ์รวมฟ้า
โอ้ วู้
แผดเผา
คุณช้างคุณแผน
ความหนาวละลายหายไป
มันอยากเต้นน่ะ
เผาทำลายเผาทำลาย
เออ
จะจบยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป คือแบบฉันก็ไม่เคยคิดว่าเพลงฮาวาเวอร์ชันเกาหลีมันจะมาแปลงเป็นแบบเวอร์ชันไทยแล้วเข้ากับวันทองไร้ใจได้ขนาดนี้
เข้าใจปะ
แล้วมันให้ความรู้สึกแบบยิ่งใหญ่อะ
ใช
พีเรียดอะเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นแบบว่า
่
feeling แบบน้อง MINNIE มาออกมาร้องเองเลย
เออ
เป็นตัว MINNIE เลย
เออ เป็นเด็กน่ารักมาก
LINE WEBTOON X MINNIE
อุ้ย สะพรึงเลยนะแค่เนี้ย
Yeah.
ไม่
ฉันฤดูที่สายลมแสนเยือกเย็นพัดมา
ขนตาสะพรึงอยู่นะ
หยุดเวลาให้นิ่งสนิทเรื่อยมา ฉันคงเหงาที่สายลมเย็นพัดมาทุกครา
พัดมาทุกครา
กลายเป็นความมืดมิดกลืนกินเรื่อยมา จนฉันพังทลายเสียทีกับฤดูกาลที่ยังไม่
MINNIE ไป
ผ่านพ้นไปจนทำให้มาลาย เป็นที่ไม่อยากจะเยียวยารักษาให้จางหายได้ วอนเธอจงลุกโชนจงทำลายจงเผาล้างทุกหยาดน้ำตาให้ฉันได้ฟื้นขึ้นมาให้ฉันได้ฟื้นอีกคราดังว่าสันฤดูหวนคืนสายลมแผ่วพัดมาปกคลุมใจดังหิมะทมใสไร้ซึ่งที่พักพิงเมื่ออรุณรุ่งฟ้าโปรดแปดเผาความหนาวละลายหายไป
เผาทำลายเผาทำลาย เผาทำลายเผาทำลาย เอ๊ะ โห ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน
จับจ้องที่ตองเลยนะ
ทำไงให้มันแพงขนาดนั้นวะ
มันมีองค์ของวันทองอ่ะ
เออ
มันมีองค์ขององค์ตัวแม่
ใช
เข้าใจ่ปะเออนี่คือแบบวันทองในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ เอาไปสู้ได้อ่ะ
จริง
ถ้าแบบว่ามี multiverse ของวันทองเนาะเอาวันทองทุกเวอร์ชันมายืนเรียงกัน MINNIE ก็คือสู้เขาได้เลย
สู้ได้เลยเป็นเวอร์ชันวันทองเว็บตูนนะ
เออเป็น ตูนนะ เข้าใจปะมีอีกวิดีโอยังไม่หมดก่อนจะไปเข้า best scene นะคะมีอีก ขุนช้างขุนแผน ดูจากตัวอย่างเมื่อกี้แล้วพอที่จะเดาเรื่องย่อได้เลย
ในตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวแบบเสี้ยวของเสี้ยวของเรื่องนะ
ใช่ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าวันทองไร้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่มันย้อนไปผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้อนกลับไปในโลกอดีตเหมือนเขาเรียกว่าเป็น feeling แบบบุพเพสันนิวาสที่มันแบบทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งย้อนเวลาแล้วไปอยู่ในร่างของวันทองมันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยเรารู้อยู่
ใช่
อืม
แล้วว่าจุดจบของวันทองคือโดนประหารชี แล้ววันหนึ่งพอเราตื่นลืมตาแต่เช้ามาก็พร้อมทำงานแต่มาอยู่ในร่างของ
วัน
วันทอง ฉันถามหน่อยเติ้ลเป็นหล่อนอะหล่อนจะยอมตายแบบเดิมไหม
ฉันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องให้หมดเลย
นี่ไง
เราจะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ใหม่เอง
ถูกต้องในเมื่อฉันมาอยู่ในร่างวันทองแล้วฉันรู้อยู่แล้วว่าถ้าฉันทำแบบเดิมทำให้ทุกอย่างเป็นสถานการณ์เดิมเลย
เออ อืม
ฉันก็ต้องเจอกับจุดจบแบบเดิม
ใช่
เพราะฉะนั้นมาวันนี้ฉันรู้อยู่แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ใช่
ฉันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตใหม่ทั้งหมด
นี่คือความสนุก
เนี่ย
นี่คือความสนุกเพราะมันคือการตีความของคนยุคปัจจุบัน
ใช่
เขาเขียนในสิ่งที่เราตั้งคำถามมาตลอดระยะเวลา
ใช
เข้าใจ
่
ในการเรียนในห้องเรียน
ถูกต้อง
เอ้าทำไมจุดจบเป็นอย่างนั้น เอ้าทำไมตัวละครเลือกจะทำอย่างนั้น ทำไมถึงใช้ความรุนแรงทำไมถึงใช้อำนาจแบบนั้น
ใช่
เนี่ยคือ สิ่งที่มันแบบว่าทำให้แบบว่าเราคนที่มีคำถามทั้งหมดอ่ะอ่านแล้วมันรู้สึกว่าเออมันต้องทำแบบนี้สิวะ
เพราะในยุคนั้นอะผู้ชายมีเมียหลายคนได้
ได้
ผู้หญิงมีเมียมีผัวหลายคน
ไม่ได้
ไม่ได้
วันทอง
คือค่านิยมมัน
หลายใจ
ใช่คือค่านิยมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วในพศนี้อันนะ เวลาที่เราได้อ่านมันไปเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่าเออเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
วันทองกับวันทองร่างใหม่
กับวันทองแล้ว วันทองร่างใหม่แล้ว
วันทองคนใหม่ซึ่งนั่นแหละความสนุกมันก็คือว่ามารอดูกันดีกว่าว่าวันทองที่เป็นวันทองเวอร์ชันเนี้ย
อืม
จะเปลี่ยนเรื่องราวยังไงแล้วเปลี่ยนไปได้ไหมแล้วสามารถบิดเส้นเรื่องให้มันมีจุดจบที่ต่างกันออกไปได้หรือเปล่า
เออ
มาดูกันว่าเขาบิดแล้วอ่ะมันจะแบบว่าสนุกมากขึ้นแค่ไหนเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคสมัยนี้
ใช
ถูกต้อง
เข้าใจ
่
feel ปะคือพระเอกอาจจะไม่ใช่ขุนช้างขุนแผนก็ได้
มันบิดไปจนถึงขนาดว่า วันทองใช้ให้ขุนช้างไปลดน้ำหนัก
อุ้ย
เป็นที่พูดถึงเพราะว่าขุนช้างหล่อมาก
มึงแล้วขุนช้างกลับมาเป็น bad version
นางเอกที่เป็นตัวปัจจุบันอ่ะมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ
ใช่
เข้าใจปะมันเป็นตัวละครที่แบบว่า
กระเทยด้วยอ่ะมีความกระเทยเบาๆอ่ะ
แบบ มีความแบบอย่างเช่นตอนหนึ่งนางก็จะพูดว่า ขุนแผนน่ะเหรอหน้าตาก็ฉันก็ไม่ได้ว้าวหรอกเพราะฉันอยู่ในยุคที่ไอดอลเกลื่อนเมืองเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจปะเนี่ยมันบิดได้หมดเลย
เนี่ยเข้าใจไหมนี่คือความสนุกของวันทอง ใจ
อ่ะเข้าสู่ช่วง best scene อ่ะ
เขาหนุ่มตาเขียวคู่นั้น เออ
เขาตาเขียวเหรอ
เขาตาเขียวเขาเป็นลูกครึ่งแขก
เขาตาสีเขียว
น้องเปลวคำ
น้องเปียวคำ
เปลวคำ
เขาเป็นทหารคุณวันทองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าต้องการคนมาปกป้องกับชายหนุ่มที่จะมาย่ำยีหัวใจเขาซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าคือใคร
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดคือการที่ขุนช้างขุนแผนมาชอบ
ใช
วันทอง่
เรารู้สึกว่าอยากกีดกันผู้ชายเหล่านั้นออกไปจากชีวิตเขาก็เลยต้องการบริการดเขาก็เดินไปในหมู่มวลทหารของบ้านเขา เขาก็จะไปเลือกตึ๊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 ก
อุ้ยเลิศว่ะวันทองอ่ะ
ตาเขาก็มองเลือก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 มีแบบหนุ่มเด็กคนหนึ่งแบบโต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 เป็นการต่อสู้แบบผสมผสานและชนะทุกคนเขาก็เลยนี่หนุ่มคนนี้
มาเป็นบริการฉัน
มาเป็นบริการฉัน
อุ้ย
เลิศ
feeling แบบ
แล้วคือแซ่บมากนะอีตาหนุ่มคนเนี้ย
และหล่อมีความแบบคมแบบ
อุ้ย
ใช
แขก่
feeling ไอเนี่ย
ลูกครึ่งแพนเอเชีย
นิวอ่ะนิวชัยพล
นิวชัยพล
อย่างนั้นเลยก็เลือกเขามานั่นแหละแค่
มาเป็นบริการ
เขาหล่อ
ส่วน best scene ฉัน scene เรื่องแป้งมึงกูขำกูนั่งอ่านแล้วกูชอบมาก
อ๋อ เออ
ยายมาลีอ่ะนางก็เป็น feel แบบบอกต่อเพื่อนอ่ะ
อ๋อแบบ
แล้วมันก็จะมี
ปากต่อปากไง
ต่อ
แล้วมันก็จะมีอีแก้วอีคำมามึงที่เป็นตัวละครเบลอๆแบบว่าฉันขอด้วยได้ไหมจ๊ะฉันสั่งซื้อได้ไหมจ๊ะแล้วมันทองบอกว่าต้องรอนะจ๊ะเพราะว่าถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องเขียนคำสั่งซื้อมาก่อน
พี่ออเดอร์
พี่ออเดอร์
คือเนี่ยไม่ได้อ่านวันทองมานานมากแล้วไม่ได้อ่านขุนนางแฉมานานแล้วลืมเรื่องเนาะ
อืม
เวอร์ชันละครก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาอ่านอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชันของเราฉันชอบตั้งแต่แบบช่วงเปิดช่วงแรกๆแต่
เออ
EP 1เลยเพราะว่า
อืม
คือเราไม่รู้เลยอะว่าคนที่ตอนนั้นมันยังไม่บอกเนาะว่าแบบ background ของตัวละครที่มันย้อนเวลามา
เป็นไง
ชีวิตปัจจุบันเป็นไงมันเป็นยังไงแต่ว่าวิธีการคิดของเขาอะมันทำให้เรารู้นิสัยของคนที่ย้อนเวลามาเข้าใจปะเออ
อืม ใช่ มันดูเป็นคนสมัยใหม่
มันดูเป็นเพื่อนเราอะ
มันดูเป็นพวกเรา
ใช่ ใช่คือวิธีการคิดของเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเห็นชีวิตเขาในปัจจุบันอะไรเงี้ยซึ่งเขาตัดสินใจในอดีตทั้งหมด
อืม
ใช
อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่แบบว่า
่
วันแรกที่ย้อนเวลามาแล้วโวยวายแล้วทุกคนแบบแม่ง
ตกใจเออ
คิดว่าเราบ้าเข้าใจปะเออคิดว่าเราแบบสติไม่ดีอะไรเงี้ยจนแบบ เปลี่ยนชื่อให้เราไปเลยอะไรเงี้ยจากแบบ
ใช่
อืม
พิมพิลาไลยเป็นวันทอง
พิมพ์พิลาไลเป็นวันทองไปดู
วันทอง
อันเนี้ย
หมอ
เส้นเรื่องก็เปลี่ยนแล้วเข้าใจปะ
ใช
ใช
แค่
่
่
เนี้ยเส้นเรื่องวันทองที่เราอ่านมาเราไม่รู้เลยว่าแบบว่าเออเวอร์ชัน
เปลี่ยนแล้ว
original อ่ะ
เป็นยังไง
เขาเปลี่ยนชื่อจากพิมพิลาไลยทำไมพิมพิลาไลยทำไมเพื่อเป็นวันทองทำไมแต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยเออวันที่3ที่4มาก็เลยเออแกล้งๆเนียนๆตามเขาไปว่าแบบเออค่ะวันทองก็ได้ค่ะ
พิลาอะไร เออ
ใช
อะไรเงี้ยเข้าใจปะคือ
่
มันมีความแบบว่าจับต้องง่ายมากอะไรเงี้ยแล้วก็ซีนที่แบบว่าชอบมากๆเลยนะคือซีนที่แบบว่าตัวละครมัน
ใช่
flashback ไปในตอนปัจจุบันที่มันเคยแบบว่าบทเรียนตรงเนี้ยเป็นที่พิพากนะ
อืมอืม
ในห้องเรียนอ่ะเป็นการตั้งคำถามนะเราก็เคยดีเบตกันไปแล้วว่า
เออ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แต่ตอนนั้นด้วยความที่มันเป็นตำรับตำราเรียนไงมัน
อ่า มันตามหนังสือเนาะ
ตามหนังสืออะแกเวลาที่แกฝนคำตอบลงในข้อสอบอะแกก็ต้องทำตามที่วรรณคดีมันเขียนไว้อะ
ใช่
แล้วก็มีความที่แบบว่าไม่ลุ่มหลงในขุนแผนนะเข้าใจปะ
ใช
เออ
อุ้ยเกลื่อนอะไรเงี้ยเออ
่
เออ
หน้าตาเกลื่อนอะไรเงี้ยฉันชอบ
ส่วนฉัน
ประวัติจะไม่ซ้ำ
Best scene
เบสซิ่งของฉันอุ้ยฉันวางตั้งแต่ตอนแรกเลย
เออ
ฉันไม่คิดว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ จากปัจจุบันมาอดีตเอออันนี้ฉันให้สำหรับวันทอง2020ต้นๆแบบนี้เลยอ่ะมึง
เออ เออ
22พอ
เออ22คือมันดีมันทำให้มันเป็นการเริ่มต้นที่เฮ้ยอยากอ่านต่อไปเรื่อยๆเลยว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ
เออเออ
คือด้วยความที่มันเขียนให้เด็กยุคนี้อ่านอะเนาะมันก็เลยเหมือนตัวเราเองอะไปเป็นวันทอง
ใช
ใช
เข้าใจ่ปะเราก็เลยชอบจุดนี้ว่าเออถ้าฉันเป็นวันทองฉันก็จะทำแบบเธอนี่แหละอะไรเงี้ย
่ เออ
นั่นแหละวันทองไร้ใจก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจมาอยากแนะนำให้ทุกคนไปอ่านเลยเพราะว่าเป็นเว็บตูนสุดฮิตของ
เออ
LINE WEBTOON ในช่วงนี้เลย
อื มใช่เนาะใครๆก็อ่านกันนะ
ใช
แล้วก็แบบว่ามีคนแบบว่าแคปเคิร์ฟซีนต่างๆเนี่ยมาทวิตเป็นไวรัลเลยนะเพราะว่าหลายๆคนก็ว้าวกับหลายๆฉาก
่ เออ ใช่แล้ว
อืม
MINNIE เองเนี่ยก็อ่านและที่สำคัญคือ MINNIE บอกว่า MINNIE ก็ติดเหมือนกันเรื่องนี้
ใช่ MINNIE คืออ่านไม่หยุด
เหมือนแบบต้องอ่านเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าเป็นวันทองอีกหนึ่งฉบับเนาะเป็นวันทองฉบับใหม่ที่แตกต่างจากวันทองเรื่องเดิมที่เรารู้จักกัน
อืม
เออ
อันนี้คือพลิกไปเลย
ใช่อันนี้คือเล่าเรื่องใหม่เลยแต่
เออ ใช่
ยังไม่ทิ้งเส้นเรื่องเดิมก็ยังมีการให้เราเข้าใจเส้นเรื่องเดิมอยู่
ใช
อืม่
เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้อย่างที่เจมบอกไปว่าเจมาอ่านตอนที่40แล้วซึ่งฤดูกาล1หรือซีซั่น1เนี่ยมันจบไปตอน38
อืม อืม
อ่า
นั่นหมายความว่าตอนนี้ซีซั่น2มาแล้วเข้าไปอ่านกันได้เลย
ใช่ ใครที่ค้างคามาแล้วค่ะ
ใช่
จะต้องไปอ่านตามทันเจไม่ได้แล้วเดี๋ยวคุยกับเจไม่รู้
และความพิเศษคือตอนที่ 40 มีเพลง HWAA เวอร์ชั่นไทยด้วย คลอคลอประกอบการอ่านปัง
อย่าปิดเสียงนะ
จริงอ่านไปฟังไปคือเพลินมาก
ใช่นะคะ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมช่วงแจกโค้ดเพื่อที่จะไปรับเหรียญเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
ใช่เพราะว่าแน่นอนว่ามากันหนังหน้าโรงเนี่ยเราจะมีแจก redeem code ด้วย
ใช่ redeem code ครั้งนี้นะคะทุกคนเอารหัสเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้
ให้เลยนั่นก็คือ
N N R
20
W
W1 ที่ทองแล้วก็
M1
M1 N N R 20 W T M1
นำโค้ดนี้นะครับเข้าไปใส่ในลิงก์ด้านล่างก็คือกดลิงก์เข้าไปก่อนตามแพลตฟอร์มเนาะกดลิงก์เข้าไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่องให้ใส่ redeem code นำโค้ดนี้เข้าไปใส่แล้วกดรับเหรียญฟรีได้เลย
ใช่นะฮะก็ไปเอาเหรียญกันเพื่อไปอ่านตอนที่ 41 12
นะคะ
ฝากด้วยละกันสำหรับวันทองไร้ใจใน LINE WEBTOON
นะคะติดตามชมหนังหน้าโรงด้วยเนาะเผื่อว่า EP ต่อๆไปเนี่ยเราจะมาแบบว่าเลือกเว็บตูนเรื่องอื่นมาแนะนำกันอีก
ใช่เพราะว่าหนังหน้าโรงก็ยังอยู่กับ LINE WEBTOON ไปยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ามีเรื่องไหนที่อ่านแล้วติดใจก็มาคอมเมนต์คุยกันได้
ได้ค่ะ
เนาะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันทองไร้ใจใน LINE WEBTOON แล้วก็อีก2เรื่องที่ MINNIE อ่านก็ไปอ่านกันได้ด้วย นะคะน่าสนใจอีกทั้งอีก2เรื่องทั้ง3เรื่องคือควรอ่านทั้งหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝาก LINE WEBTOON ด้วยละกันนะคะแล้วก็ฝากหนังหน้าโรงด้วยในทุกช่องทางเลยนะคะ Facebook Twitter IG แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ